ซีเวลนะคะก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์เนาะผิวดีด้วยสุขภาพดีด้วยวันนี้นะคะอิมอยากจะมาแนะนำไอเทมไอเทมหนึงเนาะทดลองมาด้วยตัวเองจากระยะหนึ่งแล้วด้วยความที่เราเองเนี่ยก็ทำงานหนักมากๆเลยนะคะแล้วก็นอนน้อยด้วยเนาะทีนี้ค่ะก็เราต้องการตัวช่วยอยู่แล้วแหละนะคะก็จริงๆเนี่ยมีโอกาสได้แบบ ไปเจอคลิป,ลปนิดนึงอะคะ่ะที่พี่อั๋นนะคะแล้วก็คุณหมอดาเนี่ยที่เป็นเจ้าของ SLC เอะคะ่ะเขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่านี่ซีเวลนะคะจิงตัวนี้มันกินดีมากๆถึงขั้นที่แบบกล้าพูดกับตัวเองได้โดยตรงว่าไม่ใช่แค่ผิวดีขึ้นแต่ว่ามันช่วยในเรื่องของสุขภาพเราด้วยนะครับซีเวลนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สก,กัด จากตัว L- c ซสเนนะคะซึ่ง L- c ซสเนเนี่ยมันก็คือสารตั้งต้นของกูตาไทโอนั่นแหละกูตาไทโอมันก็คือตัวที่ช่วยทำปกิติยาให้กับเซลล์ด้านในผิวของเราอะคะ่ะมันเป่งปังนะคะแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำได้ดีไม่พอยนะคะยังมีในส่วนของเกทซีดเอ็กซ์แท t นะคะด้วยเกทซีดเอ็กซ์แท t ของเขานะคะมันคือสารสก,กัดจากเมล็ดอง,งุ่นเนาะก็จะคล้ายๆกับตัวที่ช่วยในเรื่องของ สารอนุมูลสละนั่นแหละหรือว่าค่าออร์แล็กนะคะซึ่งมีค่าออรแลคกสูมมากๆในส่วนของเกสซีนั่นเองเนาะนะแล้วก็ยังมีส่วนผสมของอินเดียนกูสเบอร์รี่นะคะซึ่งอินเดียนกูสเบอร์รี่ก็คือสารสกัดจากมะขามป้อมนะยงช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วยนะคะและสารสกัดจากมะขามป้อมเนี่ยด้วยตัวมะขามป้อมหมาันมีตัววิตามินซีค่อนข้างสูงคือสูงมากๆนะคะด้วยแรงของมันเนี่ยก็น่าจะติดอันดับต้นๆเลยเนาะในส่วนของค่าวิตามินซีที่เขาให้ กับร่างกายเรานะคะก็เป็นตัวทีต่ตอบโจทย์เนาะผิวดีด้วยสุขภาพดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวกินให้ดูอืมสดชื่นมากๆเลยนะคะแล้วก็อร่อยด้วยเนาะกินแค่วันหนึ่งซองก็เพียงพอแล้วนะคะเนาะก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยากจะแนะนำแล้วก็บอกต่อทุกคนนะคะ